อ๋อมีคนมาถ่ายเนี่ย
อืม
ไม่อร่อยแน่เลยอ่ะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปลงคลิป ทำเองไม่มีคนถ่าย ไม่น่าดู อุปกรณ์ก็ไม่พร้อม
นี่มีคนถ่ายไม่เห็นมีใคร
ก็นั่นเลยถ่ายมือหนึ่งทำมือหนึ่ง วางกล้องก็ไม่ตรง ผัดผักเห็ดกุ้ง ใช่ไหม
ผัดผัดเห็ดผัดกุ้งผัดผัดเห็ดกระป๋อง แล้วเขาก็บอกไปลงให้ใครเห็นว่าทำไมดูกระทะก็ไม่น่ากินละ
อืม ถ้า
เออ
ถ้าดูของอ้วยิ่งไปใหญ่
โอ้กระทะก็น่าเกลียดแล้ว
ฮะ เคยเข้าไปดูป่ะโอ้โห ยิ่งไปใหญ่เลย
ทำกับหม้อ
เออเนี่ยแล้วแล้วยิ่งเตานะโอ้โหจะไปแล้วไปอีก
ผมต้องเอาหม้อไฟฟ้า หม้อหุงข้าว
เองทำกับหม้อ หม้อข้าว
ไม่มีกระทะ
หม้อไฟฟ้า
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีเพราะไม่ซื้อหรือเปล่า
หืม
กระทะอันหนึ่งใช้เป็นจนลืมอ่ะ
ไม่ซื้อ
เอาตังค์ที่ไหนซื้อตอนนี้ ไม่มีงาน
เก็บเก็บ ไอ้ของไม่สำคัญอ่ะไปซื้อของสำคัญไม่ซื้อ
อย่างเช่นบุหรี่
บุหรี่ซื้อ
บุหรี่เบียร์
กินไป
ไม่ได้กินแล้ว
ของครัวของสำคัญ
ใช่ไหม
เตามันได้แค่นี้แหละไม่ต้องไปถ่ายไฟเลย ชิมชิม อันนี้ลงเออพริกลง
เอาเกี่ยวภาคตลอด ภาคครั้งเดียว
อร่อย ที่นี่ไม่ชอบหวาน ถ้าเป็นบ้านก็ก็ชอบใส่น้ำตาลอีกหน่อย
ส่วนมากก็จะใส่นะ
กลัวอาม่าว่า
<coughs> บ้านแม่ยายเขาก็ใส่ว่าทำไมใส่น้ำตาลด้วย
คนไทยก็ส่วนมากใส่
นี่เราก็ชอบใส่น้ำตาลผงชูรสน้อยแต่น้ำตาลเน้นน้ำตาลแทนผงชูรสไง
บอกว่าทำไม่เคยใส่
ที่บ้าน
เอ๊ะใส่น้ำตาลเฉย
ที่บ้านที่บ้าน
ใส่ไหมที่บ้าน
ที่บ้าน
ปกติไม่ใส่ใส่แต่ชูรส
กินใส่นะใส่
ชูรสเรา
ทุกวันนี้กินแต่ของหวานหวาน
ก็จะใส่ชูรสน้อยแต่เน้นน้ำตาล ผงชูรสพอใส่นัวๆนิดเดียว
ที่บ้านเดี๋ยวนี้กินแต่หวานหวานอะไรก็หวาน แล้วบอกว่าคนอื่นก็ทำกับข้าวไม่อร่อยตัวเองทำอร่อย
ว่า
งง
ไม่แต่ละคนรสชาติมันไม่เหมือนกัน ถูกปากถูก
จะกินหวานซื้อมาตัวเองก็กินคนเดียว
อืม การจัดระเบียบ
แต่ว่าตัวเอง
เอากุ้งลงทีหลัง โฮลี
อ่ะโอเค อ่ะอย่าถ่ายยกไป ยกไปตั้งโต๊ะ
อยู่ตั้งโต๊ะท้าย